อันนี้เนาะมันจะเป็นพวกกล้าที่เราเพาะจากเมล็ดนะอันนี้จะเป็นกล้าพันธุ์ไผ่หกยักษ์ครับผม อ่าไผ่หกยักษ์ก็คือไผ่หกยักษ์เพาะจากเมล็ดนี่นะยังไงเขาก็ไม่กลายพันธุ์หรอกครับผมเพราะไผ่หกยักษ์นี่มันจะเป็นไม้ไผ่ขนาดใหญ่นะลำต้นเขาก็นู่นอ่ะสี่นิ้วห้านิ้วถึงเก้านิ้วสิบนิ้วเลยเนาะเป็นไผ่ขนาดใหญ่คล้ายๆกับตระกูลไผ่ตรงนั่นแหละครับแต่มันจะเป็นพวกไผ่หกไผ่ตัวเนี้ยมันจะเด่นในเรื่องของหน่อเนาะหน่อไม้นะหน่อไม้ที่ว่าพี่ๆขอไปทำพวกหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองหน่อไม้แห้งตระกูลกินหน่อนี่แหละหน่อเขาจะเยอะปลูกปลูกไม้ไผ่หกขายหน่ออย่างเงี้ยเนาะหน่อทานสดก็อร่อยแต่หลักแล้วพี่เขาที่ว่าบรรดาที่ว่าพี่เขาไปทำหน่อหน่อไม้ดองอ่ะจะใช้หน่อไม้ตัวนี้พี่เขาจะปลูกไผ่ตัวเนี้ยบอกว่าต้องการใช้ลำด้วยอย่างเงี้ยเนาะใช้ลำแล้วก็ขายหน่ออย่างเงี้ยเออก็เลยแนะนำว่าปลูกไผ่ตัวตัวนี้มันก็เหมาะอยู่เพราะไผ่บ้านผมก็ยังใช้ไม้ตัวนี้เยอะอยู่เหมือนกันเป็นไม้ไผ่ขนาดใหญ่พวกทำพวกทำไม้เส้นอย่างเงี้ยนะที่หมายถึงว่าทำเป็นเสาอย่างเงี้ยคือปลูกเล็กที่สุดแหละขี้เหร่ที่สุดแล้วนะ อ่าลำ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 ของเขาอยู่ที่ประมาณสี่ห้านิ้วนั่นแหละอ่าไผ่ตัวนี้นะแต่ว่าเขาจะชอบน้ำอยู่นิดหนึ่งนะครับผม อ่ากับไผ่พวกไผ่กล้าพันธุ์ไผ่อย่างเงี้ย ที่พี่ไผ่เรียกเราเพาะจากเมล็ดเนี่ยข้อดีของมันก็คืออ่ามันจะปลูกช้าหน่อยแต่ว่าข้อดีมันจะอยู่ได้กับเรานานเพราะไผ่ตัวเนี้ยมันเวลาเราปลูกลงดินไปแล้วเนี่ยอายุเขาอยู่ได้อีกร้อยสิบกว่าปีเกือบเกือบร้อยยี่สิบปีอ่ะไผ่ตัวเนี้ยนะเพราะว่าอายุของเขาเนี่ยร้อยยี่สิบปีเขาถึงจะยืนต้นตายทีหนึ่งถึงจะออกดอก เนี่ยแต่ว่าเราโชคดีหน่อยว่ารุ่นนี้เขาออกดอกมาปีที่แล้วอันนี้เพาะได้เกือบสองปีแล้วครับเนี่ย ไม่ใช่ว่าเพาะเราปลูกเลยนะต้นเขาเขาเขาก็จะสูงประมาณนี้แหละปีนี้ก็แทงหน่อขึ้นมาสูงสูงกว่าเดิมอีกเยอะเลยนะกับไผ่ไผ่กล้าไผ่เนี่ยเพราะยังไงมันก็เอาวางหลุมตรงไหนเขาก็ไม่ตายเนาะกับพวกไผ่ที่เราเพาะเมล็ดตัวนี้จะมีไผ่เพาะเมล็ดก็มีพวกไผ่ตรงไผ่หกถ้าพี่เขาจะเน้นเรื่องของการขายหน่อเนี่ยผมก็เอาเล่นเล่นไอ้เน้นนะครับพี่เขาปลูกพวกไผ่หก ถ้าจะเน้นพวกขายลำจ๋าเลยก็เล่นให้พี่เขาปลูกไผ่ตรงเนาะหน่อมันก็จะไม่เหมือนกันนะ ลำต้นคล้ายๆกันแต่ว่าไผ่หกนี่เขาจะข้อเขาจะยาวอยู่นิดหนึ่งเนาะ นี่พี่เขาก็เอามาปลูกตัวนี้เพราะว่าไร่ไร่หนึ่งนี่ไผ่ใหญ่นี่จะให้พี่เขาปลูกไร่หนึ่งแค่แปดสิบต้นนะครับผม อ่าแปดสิบต้นนี่ไม่ไม่ได้ปลูกเพราะว่าไผ่ตัวนี้ปลูกห่างๆหน่อยถ้าเราปลูกทีๆนี่มันเวลาตัดมันตัดยากครับก็ต้องปลูกประมาณสี่คูณสี่เมตรอะเป็นอย่างน้อยนะไผ่ไผ่ตัวนี้นะ อ่าถ้าเราปลูกสองเมตรก็ได้นะปลูกสองเมตรเนี่ยเราต้องคอยคอยตัดหน่อคอยอะไรตลอดเวลาเลยนะถ้างั้นมันเป็นไม้ไผ่ต้องมีพื้นที่ปลูกพอสมควรวันนี้เราผมเอามาส่งที่อำเภอแม่ริมเนาะจังหวัดเชียงใหม่นะ <coughs> ปีที่แล้วพี่เขาปลูกปลูกไปประมาณสี่สี่ร้อยต้นครับ <coughs> อุ้ยขอโทษ ปีนี้ปลูกเพิ่มอีกสามร้อยต้นอย่างเงี้ยครับผม อ่าไผ่ตัวเนี้ยที่พี่เขาจะว่าสักพักหนึ่งก็มาดูสวนแถวอำเภอแม่ริมได้นะครับเนี่ย กับกล้าพันกล้าพันธุ์ไผ่เนาะอำเภอแม่ริมห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่แถวนี้อากาศได้ครับผมพี่ๆจะปลูกไผ่เนี่ยผมต้องดูวิเคราะห์ก่อนว่า พี่จะปลูกไผ่แถวภาคไหนอย่างเงี้ยนะถ้าเอาปลูกแถวภาคอีสานภาคกลางที่แดดร้อนๆจ๋าเนี่ยก็ไม่ไม่แนะนำให้ตัวนี้ปลูกนะไผ่ตัวนี้เขาจะชอบน้ำชอบชื้นอากาศเย็นๆลำถึงจะใหญ่และโตด้วยอย่างเงี้ยครับผมโอเคนะครับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับกับกล้าพันธุ์ไผ่หกยักษ์ ครับ